จบแล้วค่ะ
เออ
โอเค คนต่อไปเลย
โอเค กาลครั้งหนึ่งหนังสือเล่มหนึ่งมีชื่อว่าฉัน บทหนึ่งบทในนั้นมีผู้ฝ่าฟันให้ฉันและเธอ
สปีกเกอร์แมนออกไอ้เหี้ย
ได้เท่านี้แหละ
อ้าว
โอเค
ฮะ
เลย
ทุกคนคือมัน
หนึ่ง
ใครครับ วันนี้นี่นี่
เอาไหม
ไม่งั้นจะตอบไป
โอ้ได้ครับพี่
เธอได้อยากที่เซใจ น่าเกลบอกฉันเธอได้อยากบายบาย
ผมใช่ไหมพี่
เออ
ไป
ร้องเอาแล้ว
โย
เรา สามารถ
ชื่นฉันจนเวลากลับไปในตอนที่ฉันได้พบเธอจะกอดเธอให้นานจับมือเอาไว้ไม่ปล่อย ปล่อยให้เธอหลุด แต่คนเราย้อนเวลากลับไปไม่ได้หรอกเราย้อนเวลากลับไปไม่ได้หรอกเป็นคนธรรมดา แก้ไขไม่ได้หรอกตอนที่มีเวลาก็ยังไม่ได้กอดเธอ
บอลเสีย เดินมาเสีย
ก็ยังไม่ได้กอดเธอ
ไม่รู้แหละโอเคต่อ
พี่พี่
ต่อไป คนต่อไป
คนตอบ
พี่จบแล้วใช่ไหม
เอา เอาเพลงอะไรดีเป็นหนึ่งครับพี่เป็นหนึ่ง
ต่อไป อันหมัด
ยัง
พี่
ขำลูกอยู่ นั่งขำลูกลูกร้องเพลงใครๆก็ไม่รักผม
เป็นหนึ่งก่อนพี่เป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง
ไม่น่าเลยร้องเพลงแก่กว่ากูอีก
เดี๋ยว
ร้องได้แล้วอ่ะ
คุณน้องพี่คุณน้องพี่น้อง
ไม่ไลฟ์สดอยู่ ไลฟ์สดกับเพื่อนอยู่
เป็นหนึ่งพี่เป็นหนึ่ง
เพื่อนเขาอยู่แล้วเขาก็ร้องเพลง
เธอจะไปอยู่คุงไอ้หนุ่มบ้านนุ่งว่าใจบางเวงตอนนี้ที่เธอจะไปมีมันไว้ไม่เคยคุณเอง
ไปอยู่กรุงไหน เราเอง ตอนนี้เธอ ไปเลย
โอ้ยแม่คนนี้ยิ่งฮาเลย
เองมาเธอในคนกันเองของแม่มาขอ
ไปถึง
ต้นไม้แพ้คุณพ่อ ยังอ่ะ
พี่ฟังพอแล้ว
อ่ะแล้วสโรชาล่ะ
เงียบอะไร ก็ข้าวสี่คน
เหล้าบวยโคตรอร่อยอ่ะ
ต่ำหนึ่งเท่าไหร่
กินเหรอน้องกินเหรอ
ใช่
กันเล่น
มีกระเป๋าใส่พวกปากกาปะแบบว่าเป็นกระเป๋า
ไก่ไก่
เอาแล้วสโลชาไม่ไม่ร้องเหรอ
ยอมยังใส่หน้าเลย
เอาคนต่อไปเลยก็ได้
ที่เบบี้เจ๊ชามชา แล้วก็ขี้ไว้ชามชามชา
คนไหนร้องอ่ะพี่
ไม่
เพราะว่าพรุ่งนี้
ปิงไงจะใครล่ะ
อ๋อโอเคพี่
ใจง่ายก็ไม่
คิดได้พอดีเลย
พระยอมยังใส่
เดี๋ยวเป่าด้วย
จะจี้ไปจะช้าชามชา
เจ้าตัวอักษร